สวัสดีครับ ผมนายศิริวัฒน์ ไพเรืองโสม รหัสนักศึกษา 62115246216 ครับ เรียนสาขาวิชาพละศึกษาครับ คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ครับ วันนี้จะมาสรุปเรื่องนันทนาการนะครับ 11 ประเภทมีอะไรบ้าง ประเภทที่ 1 นะครับ ศิลปหัตถกรรม คือ กิจกรรมที่ทำขึ้นด้วยมือในเวลาว่างและมิได้เป็นอาชีพหรือหวังผลกำไรใดๆ แต่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะความสามารถในการใช้มือสร้างงานฝีมือเพื่อพัฒนาอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับ 2 นะครับ เกมและกีฬา คือกิจกรรมที่ต้องการความสัมพันธ์ระหว่างทักษะการเคลื่อนไหว สติปัญญา ความทนทาน และพละกำลังของร่างกาย ในการประกอบกิจกรรมในการเล่น หรือการแข่งขันจะมีกฎกติกาในการเล่นแต่ละชนิดกีฬา เพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เสมอภาค สนุกสนาน ตื่นเต้น ทั้งยังมีหลากหลายกิจกรรม สามารถเลือกเข้ากลุ่มได้เหมาะสม ทั้งวัยเด็ก ผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ หญิงชาย รวมทั้งคนพิการนะครับ 3 นะครับ การเต้นรำ คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยให้เข้ากับจังหวะดนตรี มีจุดประสงค์เพื่อความสนุกสนาน ส่งเสริมมนุษยสัมพันธ์ แสดงออกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรม และส่งเสริมการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน การเต้นรำและฟ้อนมีหลายรูปแบบครับ 4 นะครับ การละครและการแสดง คือกิจกรรมการแสดงออกเป็นการระบายอารมณ์หรือกิจกรรมของชีวิตประจำวัน การสร้างความรู้สึก การแสดงอัตลักษณ์แห่งตน การแสดงต่างๆที่จะเป็นในแบบของการละครบนเวทีหรือก็ตาม ละครมีหลายรูปแบบ เช่น ละครในลักษณะการเลียนแบบของคน หรือสัตว์ หรือธรรมชาตินะครับ ละครแบบสร้างสรรค์และละครร้องรำทำเพลงครับ หรือโขน มโนรา หนังตะลุง หุ่นกระบอก เป็นต้นนะครับ 5 นะครับ งานอดิเรก คือกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณค่าชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่วัยเด็ก เยาวชน วัยหนุ่มสาว และวัยสูงอายุ เป็นการส่งเสริมการสร้างประสบการณ์ชีวิต การบำบัดทางกายและจิตใจ สมัครใจและการทำด้วยความเต็มใจ ช่วงเวลาอิสระเวลาว่างเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคล สังคม โดยงานอดิเรกแยกเป็น 4 ด้านได้แก่งานอดิเรกประเภทนะครับ 2 ก็คือ งานอดิเรกสร้างสรรค์ 3. งานปฏิบัติ 4. ศึกษาหาความรู้นะครับ 6 นะครับ ดนตรีและการร้องเพลง คือ ดนตรีและการร้องเพลงเป็นการสื่อสารและถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆ ของผู้เล่นและผู้ฟัง พัฒนาการจากการเลียนเสียงธรรมชาตินะครับ จนกลายเป็นโน้ตดนตรี เกิดเป็นเพลงคลาสสิก เพลงลูกทุ่ง เพลงสากล เพลงลูกกรุง หรือเพลงบรรเลงต่างๆนะครับ 7 นะครับ กิจกรรมกลางแจ้งหรือนอกเมือง คือกิจกรรมเพื่อการพักผ่อน การเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้บุคคลได้มีโอกาสใกล้ชิด ธรรมชาติ สภาพแวดล้อมส่งเสริมให้เกิดความพัฒนาเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาของบุคคล เช่น สวนสาธารณะ สัตว์ป่า สวนสัตว์ โบราณสถาน เดินป่า ขี่จักรยาน เสือภูเขา พายเรือ ล่องเรือ เป็นต้น 8 นะครับ วรรณกรรม อ่าน เขียน พูด คือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคคลพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ จัดได้ทุกระดับวัยและเพศ เป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน การแสดงอัตลักษณ์แห่งตนอย่างสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดการพัฒนาจินตนาการ สามารถเข้าร่วมแบบกิจกรรมประหยัดได้ และกิจกรรมที่เก่าแก่ของมนุษยชาติ 9 นะครับ กิจกรรมทางสังคม คือ กิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีงามในสังคมของบุคคลและกลุ่มที่ยังไม่รู้จักกันให้ได้รู้จักกันหรือบุคคลและกลุ่มที่รู้จักกันแล้วให้มีความสัมพันธ์อันดียิ่งขึ้น เช่น การจัดการแสดงศิลปหัตถกรรม กิจกรรมทางศาสนา เป็นต้นนะครับ 10 นะครับ กิจกรรมพิเศษ คือกิจกรรมที่จัดขึ้นในโอกาสพิเศษตามเทศกาลเพื่อให้บุคคลและกลุ่มเข้ามาร่วมด้วยความสมัครใจเพื่อความสนุกสนาน เช่น งานสงกรานต์ งานลอยกระทง เทศกาลดนตรี เป็นต้น 11 นะครับ กิจกรรมอาสาสมัคร คือการอาสาสมัครเข้าไปช่วยเหลืองานสังคม หรือองค์กรหน่วยงานต่างๆ ในยามว่าง โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นกิจกรรมอาสาสมัครที่ส่งเสริมในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการให้การรับการร่วมมือของชุมชนอันก่อให้เกิดความพึงพอใจ และการพัฒนาจิตใจของบุคคล และสังคม อาสาสมัครเป็นการให้บริการโดยปราศจากสินจ้างรางวัล เป็นการเสริมสร้างทักษะและคุณภาพชีวิต ให้การบริการอาสาสมัคร เป็นการพัฒนาชุมชนและพัฒนาประเทศ โดยอาศัยแรงงานความร่วมมือของกลุ่มหน่วยงานเอกชน ชุมชน และองค์กรธุรกิจการค้าที่จะต้องจัดบริการชุมชน ขอบคุณครับ